เล่นกันสองคนอะนะ
เออ
ไปด้วยดิ
สองครับ
ครับ
ไปเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ลงลงแป๊บนึงได้ไหม เฮียเฮียเฮียคุยดิ
จะไปเล่นอะไรกันอ่ะขอไปเล่นด้วยได้ปะ
มันมันแกง
อ้าว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
งั้นเราไปดูได้ไหมอ่ะ
มันเขาไม่ค่อยอยากสนทนากับเราเลย
หืม
เขาจะไม่ค่อยอยากคุยกับเราเท่าไหร่
อยากให้กูเจออยากให้กูเจอ อยากให้กูเจอตามตู้ไฟ อยากให้กูเจอแค่นั้นแหละ อีแบ็กอยู่ไหนวะ
รุ่นใหญ่พี่รุ่นใหญ่
มันไปไหนของมันวะ
เออ
ไม่ลองโทรหา
ใครมีเบอร์อะ
ว่าใช่
เร็วเถอะเร็วเถอะ
ลีลาอยู่นั่นจะเอ๋ออยู่ละ ต้องให้ด่าไม่รู้ทำไม
เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายครับ
ไม่ครับ
คนไหมคนหนึ่งพี่
ฝากฝากหน่อยครับ ลูกลูกฝากหน่อยครับเลี้ยงเด็ก เฮียว่ามันจะชูป่ะ
ชบผมว่าชบมาดิ
โอ้ยแล้วเสียงหล่อแล้วนี่
แม่งร้อยแม่งร้อยทั้งร้อยอ่ะ
ไอแผนนั้นแน่เลยว่ะไอแผนโดนแล้ว เฮ้ยเลย เฮ้ยมันปล่อยมันอย่างนี้เลยเหรอ เอาไงเนี่ย หมดประโยชน์แล้วเนี่ยไอแมวอะอย่างเงี้ย
แล้วครับพี่เก็บแล้วครับขอโทษครับ
อะไรนะ
เป็นพวกนรกทั้งสี่ตัว
เฮ้ยชนไหมอ่ะเอ้า
เอา
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยคุยกันหน่อยดิชวนทำไมอ่ะ
เฮ้ยคุยกันหน่อย
เอ็งชนรถเราทำไมอ่ะ
ตอนตอนไหนอ่ะ
เมื่อกี้นี่ไงตอนเบิกรถออกมา เราเจ็บนะเว้ย
ว่าเราว่าเราต้องลงมาเคลียร์กันหน่อยนะ
ยังไม่ได้ชนเลยนะ
ชนเมื่อกี้เนี้ยตอนออกอะเห็นไหม
เลยอ่ะ
ประตูหายอะข้างเนี้ยเดี๋ยวดูดิ รถรถเองมีประกันไหมเนี่ย ฮะ เอาเอาเอา
เอาเอา
เอา
หนูไม่ได้ชน
หนูว่าแหละชนประตูหลุดฝั่งนู้น
เป็นรอยเลยรถเป็นรอย
อืม แต่รถเราประกันชั้นหนึ่งด้วย
ด้วย
รถเองมีประกันปะเนี่ย โดนนะโดนเข้าคุกนะ
พี่หมูแต่ถ้าตามหมายถ้าเขาชนเราเขาต้องลงมาคุยกับเรานะ
เอออันนี้ทรงบิดป่ะครับ
หลักฐานว่าชนอยู่ไหน
มีก็นี่ไงประตูหลุดทำไมหรอ
โอ้อะผมสี่คนอะ เห็นว่าชนนะครับ
คือคือจะไม่คุยกันใช่ไหม ไอโจโจ้มึงมึงเรียกตลอมาเลยทางนั้นอะ
ลงมาก่อนได้ไหมครับลงมาก่อนนะ
มึงเรียกตลอมาเลยทางนั้นอะ กูไม่ยอมด้วยเรื่องเนี้ยกูไม่ยอมด้วย
โทรหาประกันผมเราด้วยแล้วกันนะ
เออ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 
สวัสดีครับคุณตลอพอดี อันนี้จากสอนอไหนเหรอครับ สอนอในเมืองใช่ไหม
มึงอะมึงอะแต่งตัวเป็นตลอดิ ไอ้แบ็คไปแต่งตัวเป็นตลอ
พอดี
ไป เป็นตลอให้หน่อย
พอดีมีเหตุการณ์นิดหน่อย
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่มีเลขเลข
หนึ่งศูนย์ห้าหก
เออมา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 ที่เกิดเหตุได้ไหมครับคุณตลอพอดี
ตลอมันอยู่ไกลป่าวะตลอนานไหม
ก็เดี๋ยวผมเช็คให้คุณตลอนานไหมครับอ๋อสักครู่หนึ่งใช่ไหม ได้ได้ครับได้ครับพอดีคนที่
มึงบอกเขาเลยเขาไม่ยอมลงมาคุยเนี่ยไม่รู้จะหนีหรือเปล่า
เขาไม่ยอมลงมาเจรจาเจรจากับพวกผมเลยพวกผมคือไม่ต้องการเลยแค่เขาลงมาคุยเจรจา
เออแล้วมึงบอกเขาตั้งตั้งด่านแยกแยกแยกอันนั้นด้วยแยกสนามกอล์ฟอ่ะเผื่อเขาหนี
ฮัลโหลครับคุณตลอเออเดี๋ยวตั้งตั้งตั้งด่านตรงหน้า สนามกอล์ฟให้ผมหน่อยได้ไหมพอดีผมกลัวเขาขับหนีครับผมนะเขานั่งอยู่บนรถไม่ยอมลงมาเลยครับ อ๋อได้ได้ครับผมรบกวนครับคุณตลอขอบคุณครับ ครับผมครับผมรอที่เกิดเหตุนะครับเดี๋ยวผมส่งจีให้ นะครับผมครับ
ฮัลโหลคุณคุณมีทนายไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรครับ
เอ้ยมาไวจัด
มีอะไรกันครับเห็นมีคนติดต่อไปว่ามีอุบัติเหตุเหรอครับ
ใช่ครับรถชนกันนะครับ คุณตลอช่วยไกล่เกลี่ยเขาหน่อยครับเขาไม่ยอมลงมาคุยเลยอะ
ฮัลโหลครับ
อ่ะคุณตลอเอาเอาบัตรประชาชนผมไปยึดไว้ก่อนก็ได้
ไหนไหนเปิดมา
อ่ะ
โอเคพวกนี้คือคู่คู่ที่
อ่ะผมโดนชนครับโดนชน
ฮัลโหลครับลงหน่อยได้ไหมครับคุณผู้หญิง
เนี่ยครับคุณตลอผมสามารถทำอะไรได้
สอนอเฮียอะไรเนี่ย
คุยไม่อะไรให้แถมให้ฟักยูผมด้วยนะครับ
คุณครับได้ยินไหมครับลงมาหน่อยได้ไหมครับคุณ อันนี้เรามีอะไรกันเหรอครับ
อะไรคะเฮีย
อ้าวตลอมาแล้วด้วย
ขับรถชนอะไรเลย
ก็บอกแล้วให้คุยตั้งแต่แรกเนี่ยตลอมามันก็คุยยากอย่างนี้แหละ
เออเออ
ที่
พี่หัวเหลืองสวัสดีครับ
ในเมื่อ
สวัสดีครับ
จุดเกิดเหตุแล้วแล้วก็
เราเจอนายอีกแล้วอ่ะ
ใครวะไอสัตว์
อะไรขึ้นเนี่ย
ฮะ
เพื่อนอันนี้เอามาได้ไงอะครับ
เกิดได้ไงครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มาได้ไงครับ
อ๋อผมขับรถผ่านมา
อ่าไอ้เหี้ย
อะไรเราเจอกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันตลอด
นู่นไงคนขับรถชนของจริงไปดิไปหาเรื่อง
ไม่ไม่เอาเอาคดีนี้ก่อนเอาคดีนี้ก่อนทีละคดี
ผมเป็นประกันภัยผมเป็นประกันภัยเอง
คือตอนนี้
อ๋ออันนี้อันนี้อ๋ออันนี้ไงประกันเราประกันเราพี่หมูคนนี้ประกันเรา
ประกันครับประกันประกันพี่เสื้อครับ
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
อ่า
ผมจ่ามัสมั่นไก่ครับมาจากสอนอบาราเก้ครับ
โอเคครับผมประกันภัยนะครับเออ
ใช่คือตอนนี้ผมผมได้บัตรของคู่กรณีที่โดนกระทำแล้วเดี๋ยวผมขอผู้ผู้กระทำหน่อยครับขอดูบัตรหน่อยครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรถคู่กรณีแล้วก็รถรถที่โดนชนก่อนนะครับ
เอ่อ
ประกันถ่ายเลยประกันถ่ายเลยประกันถ่ายเลย
ไหมครับ ใบใบใบเอาแบบว่าอ่ะ
ไม่มี
โอ้ไม่มีขับรถได้ไงครับคุณตลอ
ตลอ
อันนี้ถือว่าเป็นสองกระทงนะครับขับรถไม่ใบขับขี่
ขับรถโดยประมาทด้วยนะครับ
ทำตัวอ่ะมือเป็นรูป เอฟ ห้า ครับแล้วก็โชว์ ยู ไอ ดี อะครับอันนั้นจะเป็นการโชว์บัตรใบขับขี่ครับว่าสอบมาหรือยัง
ไม่มี
อ่าสองกระทงนะครับเป็น
ยังยังอีก
หมิ่นประมาทหมิ่นประมาทในการขับรถสองขับรถชนไม่ไม่จ่ายเป็นสองกระทงนะครับ
รถประกันผมเสียหายหนักนะครับ
คดีเหี้ยอะไรเนี่ย
แน่เลยต้องจ่ายนอก
ก็คืออ่าผมมีข้อเสนอนะคือ จากสารวัตรสารวัตรมัสมั่นหมูอ่ะเขาโทรบอกผมว่า เอาบัตรประชาอ่าไอดีบัตร ไอ ดี การ์ดของผู้ผู้กระทำอะครับเดี๋ยวผมจะได้สืบสวนไปทางทางศาลนะครับแล้วก็จะได้ถ้าเกิดเรื่องมันไม่ไม่หนักพอก็จะจบเลยครับ ไม่มีอะไรต่อก็คือจะแยกกันตรงนี้เลย
เฮ้ยมันขับเหี้ยอะไรวะ
ไอ้หลวด
ลงมาลงมาลง
ฮัลโหล
ลงมาลงมา
ฮัลโหลสอนอไหนเนี่ยสอนอไหนเนี่ย
ลงมาเลยลงมาเลย
แต่พี่ไม่ลืมเรานะสรุปยังไง
คุยกับผู้กำกับผมคุยกับผู้กำกับผม
รู้ไหมว่าผมว่าสอนอบาราเก้
คุยกันสองคนได้นะเคลียร์กันได้นะเรื่องเนี้ย
ลงมาลงมาลงมาคุณชนรถผู้กำกับผม
จะยังไงว่ามา
ฮัลโหลโอ้ บาราเก้ครับ
ยังอีกยังเงียบอยู่
เอ้ยอะไรครับผมผมผมอ้าวอ้าวอยู่คน
กูเหนื่อยว่ะคนดูกูพูดตรงๆนะ
พี่จะดูบัตรใช่ไหม
เอ้ยเข้าไปดูเลยครับลูก
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
บัตรใบขับขี่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้น
พี่ได้ไปให้ทนายพี่
อืม
ไปดีกว่า
มาตัวเดียวมาตัวเดียวถ้ามาคนเดียวโดนแทงมาแล้วมันก็
เฮียว่าเฮียว่าเขาน่าจะไม่จอยไปดีกว่า
เราโอเคไหมล่ะ
คือเพิ่งเข้ามามันต้องทำยังไงอะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยกดเปิดเลย
กด เอฟ ห้า โชว์ ไอ ดี
มาครับผมขอบันทึกข้อความ
ผมขอเฮียอะไรไปไกลๆอ่ะทนายรอก่อน
ทนายอะไรครับนี่ประกัน
ขึ้นไหมบัตรขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
บัตรขึ้นที่ผมครับพี่
เอา
ไหนอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เราเซฟไปแล้วครับ
อ่ายี่ประกันมึงไปไกลเลยนะ
ใช่ไม่นี่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
พี่ต้องดูต้องดูผมบอกนี่น่ารักจัด
ขอบคุณครับที่ชม
ส่งได้จัดเลยอ่ะ
เราชื่ออะไรนะนีนา
พี่ผมผมว่า
เราชื่ออะไรนะ
อ่ะแล้วมึงเรียกตำรวจมาทำไมมึงให้ก็ต้องกูดูดิโอ้แม่งให้ตำรวจมาให้ตำรวจดูหน่อยครับ
คือถ้ามีโอกาสพี่อยากเป็นคนที่นั่งข้างหน้านะ
ไหนครับไหนหน้าข้างหน้าอะไรครับให้สารวัตรดูหน่อยจ้ะรถรถรถไปไหนนะเนี่ย
คือรถคือรถเร็วๆไปจบละตรงเนี้ย
ผัวหนูนั่งข้างหน้าพี่
อันนี้ซ้อนผัวแล้วจ๊ะ
ใช่ค่ะผัวหนูนั่งข้างหน้า
ขาทางกลับอีกนิดลอง
ให้ผัวกันเลยเอาด้วยเนาะ
จนเปียเอาไปละ
เฮ้ยเอา
โทษครับโทษครับรถใครอ่ะขอโทษครับ
ใครชนออปติมัสเนี่ย
อ้าวน้องสาวทุกแลนเลยนี่หว่า
ทุกอะไรหนูเพิ่งมาอะไร
ว่าเขาขอ
เฮ้ยไอไอน้องไอประกันภัยเอาเอาไอติมปะ
ผมผมผมมีอยู่แล้วพี่
พี่ชายพี่ชายผมฝากคนนี้หน่อยดิ
ฝาก
เออเนี่ยพี่นี่เอาเอานั่นนั่นนั่นลองคุยกับน้องเขาดูครับพี่
คือน้องเขาสรุปไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับ
คุยได้คุยได้
คุยได้
เออ
นี่นี่นี่
พี่พี่แอบเขาหน่อย
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวเขาพูดเข้ามา
เอ้ารอต้องนานกว่าจะมาเฮ้ยอันนั้นมันหัวแดงไม่ใช่เหรอวะ
เออก็เนี่ยหัวแดง
นี่มันส้ม
อันนี้ไม่แดงตรงไหน
แดงคนนี้แหละ
ไหนลองอ้าปากดิแดงไหม
อ่า
เร็ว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 
ให้กูแต่งตัวในเขาหากูเป็นเลือนเนี่ย
เออมาเปลี่ยนชุดกัน
ตำรวจ
เป็นตำรวจนะครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะผมเป็นตำรวจ
เออเผื่อมีคดีอีกคดีนึง
โอเคโอเค
เอ้ยเราไปเล่นมาเสร็จแล้วเหรอเราไปเล่นอะไรมาธนาคารเหรอ
ธนาคาร
อันนั้น
พี่เขาชื่ออะไรนะเนี่ย
เออเราว่าแต่เราชื่ออะไรนะเรารีบไปเนี่ย
ชื่อน่านฟ้า
น่านฟ้า
อุ้ยพี่พี่ชื่อคล้ายพี่เลย
เราชื่ออะไรนะแบ็ค
เครื่องบินเข้ากันได้
คือเฮียอะไรน่านฟ้ากับเครื่องบินไม่แล้วน้องน้องพี่อยู่ไหม
เอาเครื่องบินก็ต้องบินบนน่านฟ้าดิ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
น้องพี่ชื่อเกตอ่ะ
เกตไหน
เกตแลนด์อ่ะ
โอ้ยเอาดิน้องพี่อะไรไงไม่เกี่ยวด้วยสู
ไม่พี่คิดพี่คิดถึงเขาเขาอยู่ไหมไม่อยู่เหรอ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นี่
เอ้าเหรอ เขาไปไหนแล้วล่ะ สงสัยรู้ว่าเราจะมาลงไงแบ็คพี่รู้อยู่ละ
<laughs> สูตรขาวเนี่ยมีกี่แก๊งหรอ คือว่าพี่จะเอาแก๊งมาลงที่นี่นะจ๊ะ
แก๊งอะไรเหรอคะ
พี่
จอมยุทธอะ
พี่เหลืองพี่เหลือง
แก๊งอะไรนะ
แม่ค้าไปดูบัตรประชาชน
lk ย่อมาจากอะไรคะ
ลำลูกกาจ้ะ
<laughs> ใครขำอ่ะ
มันต้อง แอล เค เค หรือเปล่าเนี่ยนะ
พี่
ลำลูกกา
lk อะครับชื่อแก๊งพี่เอง
หน้าเข้าอ่ะพี่รับคนไหม
เข้าไหมล่ะ
เข้าไม่ได้จ้ะแต่ไม่เล่นที่นี่นะจ๊ะไปไหม
อ้าว
ไปไหมไปไหม
ก็ต้องเล่นที่นี่ดิ
ก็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 จะสร้างอยู่ชื่อย่อ lk
หรือจะไปอยู่กับเฮียพี่อ่ะ แอล ทู
อืม
ย่อมาจากอะไร
อะไรอ่ะเฮีย
ดีเจนดีเจน
เออ Legendary อ่ะ
Diamond Head Lady อ่ะที่พี่อยู่ด้วยแล้วก็น่าจะเป็นเจนที่โหดนะ
รู้จักไหม ซีลุยอ่ะ
ซีอุยอ่ะที่เป็นหัวแก๊งของที่นู่นอ่ะ ซีอุยอ่ะ ที่มีแฟนที่เทเลอร์อ่ะ
หนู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 ไม่เกี่ยวนะคะนี้
อะไรไม่เกี่ยวอะไร
เอ้า
พี่รู้พี่รู้พี่รู้
หนูรู้จักเขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้จักแต่ว่าหนูไม่เกี่ยวนะ
เอ้าอะไรเนาะ
เกี่ยวอะไรอะไรเป็นอะไร
ก็ Diamond Head Lady ไงที่อยู่อีกที่นึงอ่ะ
อืม
ฮะ
เขาชื่อซีอุยหัวแก๊งเขาอะ เอ้า รู้จักไหมเรารู้จักนี่เราขำอย่างเงี้ยเนาะ ซีลีนซีลีน
ชื่ออะไรนะ
ซีลีนซีลีน
ไม่เอาตอนแรกที่พี่พูดดิ
เจ้าใจนี่เจ้าใจ
แน่นี่ชอบใจชื่ออะไรเดี๋ยวฟ้องแป๊บ
ชื่ออะไรนะ
เราอ่ะเราอ่ะชื่ออะไร
ชื่อน่านฟ้า
น่านฟ้าจริงเหรอ
ไหน
จริงไม่ได้ชื่อน่านฟ้าเลยเหรอ
เออ
จริง
ไหนเอาบัตรบัตรบัตรเลย
หนูฝากไว้กับไว้กับไว้กับเพื่อน
อืม
ผัวป่ะ
คุณโกหกตลอดไม่ได้นะฮัลโหล
ฮัลโหลครับโกหกเจ้าหน้าที่เหรอมาดูดิ เดี๋ยวผมต้องตรวจเองนะ
เอออย่าให้มันต้องค้นตัวเลยครับยื่นให้มันไปดูเถอะ
งั้นงั้นเอาบัตรเจ้าหน้าที่มาดูเพื่อแสดงตัวตนได้ไหม
ได้ครับผม
เจ้าหน้าที่จริง
เอาเอาเอาหน่อยครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่ให้แล้วก็ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเบอร์ทีเป็นเอสว่ะกูขอฟังงานฮิมหน่อยนะ
มามามานี่เลยครับคุณดับเบิลเฮดเลดี้ซีเอ้ยน่านฟ้า
ในวันเฮนอะไรนะ
หรอ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะขอฟังได้ดิ
ไหลไม่พี่จะคุยแค่เรื่องสีสูท
เออแต่ก็นั่นแหละขอฟังหน่อย
มันไม่ได้คุยไม่ได้คุย
อยู่ไหน
story นะ
นั่นแหละนั่นแหละอยู่ไหนอยู่ไหนพี่บอกแค่ว่าอยู่ไหน
แฟรี่
เหลืองแต่ว่าพี่พี่พี่ไม่
เอาก็เรียนใหม่ไง
โอเคครับ
ก็คือ Diamond Head ที่เป็น Diamond Head ที่มีผู้ชายด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่
ไอ้แบ๊กพี่ฝากน้องน่านฟ้าอยู่นี่ด้วยเด้อ เชี่ยเอ้ยกูว่าแล้วดำแม่งต้องมีดำเดียวไอ้เหี้ย
เออจริงพี่
แม่งมันจะปล่อยไปอย่างนี้ได้ไงวะ ดำมันต้องมีดำเดียวเว้ยมันเสียชื่อทางนั้นน่ะ
คุยกับ
มันต้องเอามาคุยแลนนะพี่ มันต้องเอามาคุยนี่นะ
เงียบก่อนดิคุยโทรศัพท์อยู่น้อง
คนนั้นไม่
เออ
ใช่
ทางตอดไว้เรื่องเรื่องสีดำอะครับ ว่า อาจะจะใช้กันอยู่แค่สามแก๊งทีเนี้ยเหมือน เหมือนตอนเขามาคุยกับผมว่าเออเนี่ยเขาคุยว่า Triple S มาขึ้นแก๊งแล้วขอใช้สีดำ
เออมันเกินมันไม่ได้เว้ย
แล้วทีนี้ก็คือผมเข้าใจ
คือต้องชนหน่อยอ่ะต้องมีชนนะ
ไอ้ชื่อหมูมึงเป็นอะไรเนี่ยน้อง
โอ้ย ไม่ชอบไง ดื้ออะ
หรือหรือว่าเราจะขึ้น lk สีดำที่นี่เลยไหมล่ะพี่
มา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 
เฮ้ยสงสารเขาที่เนี่ย
อ๋อโอเคพี่
เฮียครับขึ้นรถครับเฮีย
แก๊งโกสอีกแก๊งหนึ่ง เราเราจะเราจะเฉพาะห้าแก๊งนี้ไหม
โอเคครับเฮียเฮียขึ้นรถครับ
หรือว่า ใช่ใช่แล้วก็คือพอเราพร้อมพอพอ ก็เฉพาะห้าแก๊งนี้ก่อน
แป๊บนึงนะเฮียแป๊บนึงนะ
พร้อมแล้วก็ค่อยตีกันหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ก็รวมรวมด้วยครับ แล้วก็คือถ้าถ้า Triple S พร้อมเมื่อไหร่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็เราก็มาตีกันจริงว่าชิงสีหรือชิงแม่สีไปเลย ดีไหมครับอย่างนั้น ไม่ไม่หรอพร้อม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 ก่อนก็ได้ครับหมายถึงพร้อมพร้อมก่อนก็ได้ครับเพราะตีผมผมเข้าใจตีตอนนี้อาวุธมันไม่ครบอะไรเงี้ย ใช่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 ครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็เดี๋ยว ผมอยู่แค่ประน่าจะคุมประมาณเดือนนึงครับเพราะที่ผมคุยกับเสียไม่ได้ไว้ก็คือ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้เสียไม่ได้เขาเป็นเขาเขาดูแลต่อ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ไม่ไม่ต้องห่วงครับผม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 ไม่ได้ยุ่งอะไรช่วงนี้หมายถึงว่ารอรอรอทาง Triple S พร้อมก่อนแล้วทาง Triple S ถ้าเกิดพร้อมบอกมาเออมามาบอกว่าพร้อมแล้ว อะไรเงี้ยครับพวกผมก็พวกผมค่อยค่อยเล่น จริง ๆ ผมไม่ไม่เชิงว่าจะมาบอกว่าผมจะไล่สีนะ แต่แค่แบบเอออยากเล่นด้วยเฉยๆ ใช่ครับ ไม่จะเอาตรงๆก็ก็อยากเล่นแหละ แต่ว่าเราอยากเล่นตอนตอน Triple S แบบของพร้อมของปูใช่ครับ
โอเค
ใช่ ได้ได้ครับ ชื่ออิสกิครับไอ้ Triple S ชื่ออะไรครับ ชิริวใช่ไหมครับ โอเคได้ครับ ครับผม ไอ้หมูมึงเป็นอะไร
ว่าแล้วไอ้โจโจ้อ่ะมึงอ่ะผมพี่ฟังนะผมเจอที่มันเอสอยู่แลนกลางอ่ะแลนแลนแลนอะไรวะแลนเขียวอ่ะแลนเขียวที่อื่นอ่ะ แม่งคุยไปขำไปอ่ะคุยกับพี่อ่ะแม่งคุยกับพี่นี่แหละ ผมมาผมเห็นพี่จับโทรศัพท์อยู่
คุยอะไรกูเพิ่งจะโทรคุยตอนที่
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละผมเห็นผมเห็น
แลนกลางได้ยังไงมึงปั่นและ
มันยอเย้ยพี่จัดอ่ะ โอ้แม่งกูหลอกโคตรง่ายเลยว่ะ มันว่าอย่างเงี้ยสีดำ
เอางี้มึงปากดีใช่ป่ะ มึงมึงมึงเอางี้มึงเข้าเข้าสล็อตแล้วมึงมา มึงคุยแทน ไอ้เชี่ยอยู่ดีๆมึงจะมาอะไรมึงจะไล่เลยไม่ได้มันมี protect อยู่มึงก็ต้องเข้าแก๊งมาไม่งั้นก็ซื้อเรื่องกูซี่ ทำไมน้อง
มันไม่ผมไม่ชอบไงมันยอเย้ยพี่ไงมันยอเย้ยพี่ไงเมื่อกี้นะ
ซื้อเรื่องให้กูไปล่าอย่างนั้นนะ
แบบ โอ้แม่งหลอกง่ายจัดเลยว่ะสีดำ
ถามว่ามึงจะซื้อเรื่องให้กูไปล่า
เดี๋ยวรอรอกูเอาอ่ะโจโจ้มึงได้ยินปะเดี๋ยวรอกูอาวุธครบก่อนกูกูไล่แม่งแน่ละ
เขามันบอกว่ามันมัน
อันนี้คือมึงไปดูจากไหนมา
คือมันไม่ยอมไม่ยอมโดนไล่ปะ
ดูอะไร ก็ผมบอกอยู่เมื่อกี้ผมไปอันนั้นมาผมไปแลนเขียวมา
ไม่
ก็แล้วแต่อ่ะผมผมอ่ะผมก็บอกพี่ได้แค่นี้แหละ
หมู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  ฮัลโหลมึงได้ยินกูปะเนี่ย
ไปไปเรื่อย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 
ผมก็บอกพี่ได้แค่นี้แหละพี่ซึกิ
เหมือนจะเข้าเมืองแล้วประเทศเข้าประเทศแล้วทีนี้มี story
ไอ้หมูได้ยินกูพูดปะ
ได้ยินพี่อะได้ยินผมไหม
อ่ากูก็บอกมึงก็เข้าเข้าเข้าแก๊งสิแล้วมึงก็ซื้อเรื่องสิ
ไม่ได้
กูจะไปซื้อเรื่องเมื่อตัวไม่ได้โทรไปกูต้องคุยดีๆก่อนไม่งั้นมันเลื้อน
อะไรครับเลี้ยนอะไรครับมาเฟียต้องคุยกันต่อหน้านะครับ
ไม่อยู่ดีๆโทรไปแล้วแบบว่ามึงแบบมาแลเลยแล้วมาไล่สีเลยตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้สภายังไม่เปิดไล่สี แต่คือมึงต้องค่อยๆก่อนแล้วมึงก็เปิดไปก่อนแล้วถ้าเกิดแบบว่ามีกระทบกระทั่งแล้วค่อยว่ากัน
เจอน้ำมันตาหมูนะ
เนี่ยมึงจะให้อยู่ดีๆกูโทรไปแล้วแบบมาแลนหน่อยครับแล้วก็แบบเอ้ยใช้สีดำไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้เลยมัน
ไม่มันก็ตามนั้นแหละมันก็มันรู้ตัวอยู่ครับแก๊งใหม่มันจะมาใช้สีหลักมันก็ มัน
ไม่เอางี้
ตลกไปครับอ่ะ
ผม เอาผมเข้าแล้วเดี๋ยวผมไปจัดการให้ที่ไหน
เอา
โอเคไหมครับ
เอางี้เอางี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เลยเดี๋ยวผมใส่สูตรไปตีเลยตอนนี้สามคน
เอาเอางี้เอางี้ ติดต่อติดต่อบ๊อบอะแล้วเดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อเป็นเป็น lk อ่ะแล้วเดี๋ยวมึงไปทำเลยไอ้เดี๋ยวชื่อ lk ทำได้เลย
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเฮียเดี๋ยวผมไปนั้นกัน
พี่หมูพี่หมูพี่หมูเดี๋ยวไป
เป็น lk มึงไม่กล้าเลื้อนนะฮะไอ้หมู
ผมไม่ได้ไม่กล้า
เป็นคอนเทนต์มึงเลื้อนได้
ไม่ใช่ครับพี่
ไอ้สัตว์
ผมไม่ได้อ้าวผมดูเลี้ยนเหรอ
ไปเงี้ยเงี้ยไปแรงเกี่ยวเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแทงปุ๊บแล้วบอกบอลเทนเว้ยแค่นั้นแหละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก่อน
มึงใช้สีดำได้ไงวะฮะ
เออ
แม่งเจอกูหน่อย
เอาพี่หมูต้องต้องเก็บความแค้นไว้มันเคยกระทืบเราไว้นะเว้ย
เฮ้ยสงสารมันไอ้แค่ให้มันแอคไปอยู่อย่างนี้แหละมันเที่ยวมาแล้วไปแล้ว
ครับ
อุ้ยยังอยู่อยู่เหรอว่าไง
ยังอยู่อีกเหรอ
กูจะโดนกระทืบ
ใครใครจะกระทืบใครไหนไอ้เหี้ยตัวไหน
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่
ตัวไหน
ใจ ใจ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอา
ใครทำอะไรพี่กู
เออกูไม่เกี่ยวนะ มึงถามน้องน่านฟ้าดิเมื่อกี้เนาะเขาบอกว่ากู
น่านฟ้าทำไมอ่ะทำไมแบ็คมันจะโดนกระทืบอ่ะ
เขาบอกกูเป็นยามประจำแลนด์นี่เหรอ
ใครรู้จักคือเนี่ย
เราชื่ออะไรนะ
เอาไอ้เหี้ยมึงเอา
ใครอ่ะ
เราอ่ะชื่ออะไร เอาจริงๆนะกูว่าเนี่ยน้องหัวกระต่ายเนี่ยชื่อน่านฟ้า ใช่ไหม
น้องชื่อน่านฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ชื่อน่านอะไร
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ครับ
จำจำเสียงได้ใช่ใช่น่านฟ้า
ไม่ใช่
อ๋อแสดงว่าไอ้ไอ้หัวแดงมันปั่นแน่เลยเนี่ย นี่บอกเขานะกูชื่อน่านฟ้าโอ้โหเสียงมาอย่างไกลอ่ะน้อง
น้องครับโกหก
ลานไปเฮ้ย
ไหนแบบ
ไอเด็กเลี้ยงแกะ ไอเด็กเลี้ยงแกะ
แก
ฮัลโหลเพื่อนคือ
ฮัลโหลมันโปนะหน้าไอ้โกหก
อะไร
แม่งแม่งอย่างงี้พี่ว่าคุยไม่รอดว่ะไม่เองไปไม่ได้หรอกเว้ย
คงต้องแทงนะ
เรามันต้องลองใจกันก่อนไงคนไม่ไม่รู้จัก
โอ้โกหกตั้งแต่เริ่มเนี่ยไว้ก่อนเลยอย่างนี้ไม่น่าไหวว่ะแบงค์
ไม่ไว้ใจกันแล้วโอ้ไม่ไรกูเองงั้นนะมึงไม่เอากูเอาเอง
เออเอาเลย
ฮัลโหลครับใครชื่อน่านฟ้าครับ
ไม่มีค่ะ
ต่อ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 ไปนี้ต่อไปนี้เราจะได้รู้ว่าผู้หญิงในประเทศชอบหลอก
โอ้
คือผมจมูกที่ผมจมูกใหญ่ก็เพราะว่าผมโดนผู้คนจูงนี่แหละได้ยินไหม
เป็นควายเหรอคะ
ครับผมควายให้พวกคุณหลอกไง
แฮชแท็กข้อควายแลนเขียวใกล้ฉันแฮชแท็กไดมอนด์เฮดเลดี้หลอกกัน
เฮ้ยไม่ใช่
แฮชแท็ก
เออไม่เคยหลอก
ไดมอนด์เฮดเลดี้คบไม่ได้
ไม่ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องพูดมันมันไม่ใช่แก๊งเรา มันไม่ใช่
เขาเขาชื่อไดมอนด์เฮดเฟรรี่
แก๊ง
ไดมอนด์เฮดแฟรี่
แฮชแท็กไดมอนด์เฮดแฟรี่หลอกหนุ่มหล่อสามคน
อืมต่อต่อต่อไปอีกแบ็ค
ต่อต่อพี่วิก
แฮชแท็กอืม
สามหนุ่มหล่อสามคนดาราโดนสาว
โดนอ่า
หลอก
อ่าอะไรอีกแฮชแท็ก
แฮชแท็กทำไมคนหล่ออย่างเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้
อืมแฮชแท็ก
ไดมอนด์เฮดแฟรี่หลอก
ยูไลท์แฮชแท็ก
แฮชแท็กเอ่อเทพบุตรสามคนลงมาโดน
โอ้โห
นางฟ้าหลอก
กูว่าจะไม่ใช่สามคนนี้อ่ะ
ฮะคืออะไรครับคงไม่ใช่สามคนนี้คืออะไรคือจะบอกผมไม่ใช่
เปล่า ครับเปล่า
ไอ้เฮียกูไปไหนอีกเนี่ย
หัวกระต่ายในชื่ออะไรนะ
ชื่ออ่างเปา
เฮียสกิกูไปไหนอ่ะอ้าว
ชื่อโมมี่
โมเม่
แล้วผมขอดูบัตรได้ไหม
อะไรดู
อ่านได้ไหม
โมเม่
ชื่อของผมแค่
แป๊บนึงครับใกล้ถึงละ
ใกล้ถึงแล้วยังไม่ทันได้ไปไหนเลยแฟนมาตาม
ไปไปไปเอาเกาะแป๊บนึงซื้อเกาะไว้
แฟนมาตามไปไปเถอะ
ใช่เหรอเขาไม่ถูกกันเหรอทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ถูกกันล่ะ
พี่แบ๊กคนนี้คนนี้ชื่อน่านฟ้าเนี่ยคนนี้
ผู้ชายก็มีตั้งหลายคนเว้ยไม่จำเป็นต้องแย่งผมนะจริงๆอ่ะ
เอาน่าน
ฟ้าฟ้าลงมาหาพี่ก่อนจ้า
มาเดี๋ยวมา
เอาไปไหน
เป็นไงน้องเป็นไงน้อง
แต่
แบงค์แบงค์ไม่
คือคือคือหน้า
มึงฟังนะไอสัตว์เรา
บึ้มมาก
ไอ้ยี่โจโจ้ไอ้ชั่วขอมีคมกับคนอย่างมึงนะไอ้เหี้ยบัดตบระยำ
เออแฮชแท็กเทพบุตรอย่างเราอะมึงอย่างง้อดิไอ้เหี้ย
อย่างง้อดิ แต่แต่รู้ว่านมใหญ่มาก
คือเฮียอะไรอ่ะโจโจ้
โจโจ้ครับมันออกสื่อนะครับน้องโจโจ้
อ๋อผมลืม
โอ๊ย
โอ้มึงว่าไงคอนเทนต์ไม่ได้อะ
กูผวากับคำเมื่อกี้อยู่
กี่รอบแล้วไอ้เหี้ยคำว่าคอนเทนต์เนี่ยมึงเอากี่รอบแล้วกูถาม
เอ้ยผมก็พูดไปเรื่อยไปงั้นแหละ